เราจะตรวจตั้งครรภ์ได้เมื่อไหร่นะคะ หลังจากมีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว สวัสดีค่ะเพปอยกับรู้เรื่องยา5นาทีนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับวิธีการตรวจตั้งครรภ์นะคะ ว่าเราจะตรวจตั้งครรภ์ได้เมื่อไหร่นะคะ หลังจากมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วก็ต้องบอกว่าโหอันนี้น้องๆหนูๆถามกันมาเยอะมากนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะรู้ว่าระยะเวลาในการตรวจตั้งครรภ์ควรจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะปอยอยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของการปฏิสนธิเบื้องต้นก่อนนะคะ การปฏิสนธิก็คือการที่ไข่นะคะในผู้หญิงเนี่ยเจอกับตัวอสุจินะคะ ซึ่งพอเขาเจอกันปุ๊บเขาก็จะปฏิสนธิกันนะคะ แล้วก็เคลื่อนไปฝังตัวที่ผนังมดลูกนะคะ ทีนี้นะคะไข่เนี่ยปอยต้องบอกก่อนว่าเขามีระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นมากนะคะ ช่วงชีวิตเขามีแค่ 24 ชั่วโมงนะคะ คือ 1 วันนั่นเองนะคะ แต่อสุจิเขาจะมีเวลาอยู่ในช่องคลอดเนี่ยประมาณ 5 วันนะคะ แต่ถ้าเป็นซูเปอร์สเปิร์มเนี่ยก็ประมาณ 6 วันนะคะ สมมุติว่าคุณกับแฟนนะคะมีเพศสัมพันธ์ในวันที่ 1 ทีนี้ผู้หญิงนะคะตกไข่ในช่วงวันที่ 1 ถึง 5 แปลว่านั่นมีโอกาสที่คุณนะคะจะตั้งครรภ์ได้นะคะ เพราะว่าแน่นอนไข่มีอายุแค่ 1 วันนะคะ แต่อสุจิมีอายุถึง 5 วันนะคะไข่ 1 วัน อสุจิมีอายุ 5 วัน ถ้าอสุจิเข้าไปรออสุจินะคะ 5 วันเนี่ยเข้าไปรอแล้วนะคะ และไข่อะดันตกในช่วงวันที่ 1 ถึง 5 ไม่รู้แหละ คุณอาจจะตกวันที่ 3 วันที่ 4 นะคะ นั่นคือโอกาสที่คุณจะตั้งครรภ์แน่นอน ทีนี้หลังจากที่ไข่กับอสุจินะคะ ผสมกันแล้วนะคะ ปฏิสนธิแล้วเนี่ย แล้วเคลื่อนตัวไปฝังที่ผนังมดลูกนะคะ คุณสามารถที่จะตรวจตั้งครรภ์ได้นะคะ ตั้งแต่ประมาณ 7 วันหลังปฏิสนธินะคะ จริงๆก็หมายความว่าหลังจากที่คุณมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายนะคะ ผ่านไป 7 วันคุณสามารถที่จะตรวจตั้งครรภ์ได้แล้วนะคะ แต่ปอยต้องบอกก่อนว่าในช่วงแค่ 7 วันนั้นน่ะ ปริมาณฮอร์โมนเบต้า HCG นะคะ คือปริมาณฮอร์โมนที่ออกจากตัวอ่อนนะคะ ตัวอ่อนของลูกเนี่ย เขาจะมีความเข้มข้นที่ต่ำมากๆนะคะ อาจจะต่ำจนเราตรวจไม่เจอนะคะ แต่ถ้าจะเอาชัวร์เลยนะ ประมาณ 15 วันหลังคุณมีเพศสัมพันธ์นะคะ 15-20 วันนะคะ เอาชัวร์จริงๆก็ประมาณ 20 วันนะคะ หลังจากที่คุณมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย ถ้ารีบมากนะคะ 7 วันนะคะ ถ้าคุณรีบ น้อยลงมานิดนึง 15 วัน แต่ถ้าเอาชัวร์เลยก็คือ 20 วันหลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย สามารถตรวจตั้งครรภ์ได้แล้ว เพราะว่าปริมาณฮอร์โมนนะคะ จะมีความเข้มข้นขึ้นตามอายุของเด็กนะคะ ในครรภ์นั่นเองและสำหรับวิธีการตรวจตั้งครรภ์นะคะ ก็มีตั้งแต่เจาะเลือดนะคะ หรือว่าการใช้ strip test นะคะ ตามร้านขายยามีนะคะ ซึ่งวิธีการเจาะเลือดก็ค่อนข้างที่จะใช้กระบวนการนิดนึงนะคะ คือจะต้องไปที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ แต่วิธีการที่คนส่วนใหญ่มักจะใช้นะคะ ก็คือการตรวจตั้งครรภ์โดยใช้ strip test นะคะ ซึ่งในร้านยานะคะ จะมีให้คุณเลือกอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าปอยจะมาพูดถึง ตัวอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการตรวจตั้งครรภ์นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ปอยก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับใครที่ต้องการตรวจตั้งครรภ์นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ปอยก็ต้องลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรู้เรื่องยา 5 นาทีด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สมมติว่าคุณนะคะมีอะไรกับแฟนโดยที่ไม่ได้ป้องกันในวันที่ 1 ของเดือนนะคะ แล้วผู้หญิงมีการตกไข่ในวันที่1ถึง5ของเนี่ยเอาใหม่ งงเอาใหม่